สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้เบิร์ดปอนพาเพื่อนไปเที่ยววัดปราสาทนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดพระสิงห์กับวัดผาบ่องนะครับไปเราเดินดูข้างในกันเลย นี่นะครับ เป็นเรือนไม้เก่าๆสวยๆด้านซ้ายนะครับ องค์พระวิหารนะครับ ครับ เดินเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ วัดปราสาทนะครับ นี่ด้านในนะครับ แล้วเป็นไม้เก่า เก่าๆเขาแทบจะไม่ได้ใช้ปูนนะครับ ด้านข้างเป็นไม้ อาสนะเป็นไม้นะครับ อาสนะของพระเนาะ นี่พระนั่งตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ สวยๆ อันนี้เป็นพระแก้วมรกตกับองค์พระอื่นๆนะครับ คำบูชาพระแก้วมรกตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางหลายๆปางนะครับ อืม ร้านในในเก่าๆนะครับ วัดประธาน พระประธานวัดปราสาทนะครับ โอเค นี่เป็นคำกล่าวไหว้ บูชาพระเจ้าขาวนะครับ โอเค เดี๋ยวปอนขอไหว้พระก่อนนะครับ หลังจากเราไหว้องค์พระเจ้าขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเดินดูรอบๆวัดกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ประตูสู่ สวรรค์นะครับ ประตูสู่สวรรค์ ป๊าบ เห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวปอนพาไปดูดูรอบๆวัดก่อนครับ หลังจากเราเดินองค์จากพระวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นองค์พระเจดีย์นะครับ <coughs> ด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถเนาะ ก็คงไม่เปิดนะครับ พระอุโบสถ เป็นปกติ มีงานเท่านั้นถึงจะเปิดนะครับ นี่นะครับ พระอุโบสถ ของพระปราสาทด้านหน้าเนาะ เห็นไหมพระอุโบสถสวยมาก นี่นะครับ อืม แล้วก็เดินรอบรอบรอบพระอุโบสถกันนะครับ มีร่มไม้อะไรบ้างท่านบ้าง ก็จะได้แบบ หลายๆทิวทัศน์อริยบทนะครับ ด้านหน้าก็จะมีพระนางมวยผมด้วยเนาะ นี่ นี่เป็นประวัติวัดปราสาทนะครับ ไม่ปรากฏในพงศาวดารนะครับ อืม เห็นไหม เดินวนกลับมาที่เดิมเนาะ แล้วก็มีองค์ครูบา อยู่ตรงนี้นะครับ